เคล็ดลับ 9 จุด ปิดทองพระ เสริมมงคล เคล็ดลับ 9 จุดปิดทองพระเสริมมงคล แต่ละตำแหน่งเสริมดวงไม่เหมือนกัน 1. ปิดทองบริเวณพระเศียรหรือศีรษะ มีความเชื่อว่าจะมีสติปัญญาแหลมคม มีความจำเลิศ เรียนดี เรียนรู้ไว ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ด้วยสติปัญญาที่มี 2. ปิดทองบริเวณพระพักตร์หรือใบหน้า ปิดทองบริเวณพระพักตร์ของพระเชื่อว่าจะช่วยให้ชีวิตเจริญก้าวหน้า โดยเฉพาะเรื่องงาน ทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง 3. ปิดทองบริเวณพระหัตถ์หรือมือ ปิดทองที่พระหัตถ์เชื่อว่าจะมีบุญบารมี อำนาจ เป็นที่เคารพยกย่องของผู้ที่พบเห็น เป็นคนที่ใครต่างก็ยำเกรง 4. ปิดทองบริเวณพระอุระ หรือหน้าอก เชื่อว่าทำให้มีสง่าราศี เป็นที่รักที่ถูกใจของผู้คน ใครเห็นก็รักและชื่นชอบ 5. ปิดทองบริเวณพระอุทรหรือท้อง ปิดทองที่พระอุทรเชื่อว่าจะส่งผลให้ชีวิตร่ำรวย มีกินมีใช้ มีทรัพย์สินเงินทอง 6. ปิดทองบริเวณพระนาทีหรือสะดือ มีความเชื่อว่าจะทำให้ผู้ที่ปิดทองบริเวณสะดือจะไม่เจอกับความอดอยาก มีเงินทองใช้ตลอด 7. ปิดทองบริเวณหลังพระพุทธรูป ด้านหลัง เชื่อว่าเป็นการปิดทองเพื่อให้องค์พระสมบูรณ์ จะทำให้ผิวพรรณผ่องใส มีสง่าราศี 8. ปิดทองบริเวณพระบาทหรือเท้า เชื่อว่าจะช่วยให้ชีวิตเจอแต่ความราบรื่น ความสมบูรณ์ ไปที่ไหนก็ไม่ลำบาก 9. ปิดทองบริเวณฐานรองพระบาท เชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมหน้าที่การงาน อาชีพ ให้มั่นคง สุดท้ายไม่ว่าท่านจะปิดทองส่วนไหน ก็เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่อยู่ดี อย่าลืมทำบุญเพื่อให้จิตใจผ่องใส มีสติกับตัวเสมอ ที่มาจากเฟซบุ๊ก 9 มงคล ตำนานเล่าขาน อานิสงส์และการปิดทองพระพุทธรูป อานิสงส์ของการปิดทองพระพุทธรูป มีตำนานเล่าว่า ในอดีตกาลเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้า พระสมณโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานี้ ยังสร้างบารมีเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์อยู่นั้น ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระเจ้ามหารชราช เสวยราชสมบัติในสักกราชาวดีนคร มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ซึ่งพระองค์มีพระสหายพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า พระเจ้าปัจจานราช เสวยราชสมบัติในปัญจาลนคร ซึ่งเป็นพระสหายที่ไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่พระเจ้าปัญจาลราชยังมิได้นับถือพระพุทธศาสนา ครั้งหนึ่ง พระเจ้าปัญจาลราชส่งผ้ารัตนกัปพลเนื้อดีราคาแพงผืนหนึ่งมาถวายพระเจ้ามหารถราช พระเจ้ามหารถราชพิจารณาดูผ้ากัปพลแล้ว ทรงเห็นว่าผ้านี้ราคาแพง เราควรจะส่งแก้วคือพระพุทธรัตนะไปถวาย แล้วพระองค์ให้ช่างเขียนรูปพระพุทธเจ้าลงในแผ่นทองคำ ด้วยชาติหรคุณมีขนาด1 ศอก แล้วให้อำมาตย์เชิญพระพุทธรูปนั้นลงสำเภาไปถวายพระเจ้าปัญจาลราช แต่ก่อนจะส่งราชทูตไป พระองค์ทรงระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วอธิษฐานว่า พระเจ้าปัญจาลราชสหายของหม่อมฉันนั้น มีมิจฉาทิฏฐิ มีความเห็นผิด มิได้มีความเชื่อในคำสั่งสอนของพระองค์ ถ้าพระองค์เสด็จไปโปรดแสดงปาฏิหาริย์ ชักจูงพระเจ้าปัญจาลราชให้ละเสียซึ่งความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมด้วยเถิด เมื่อทรงอธิษฐานแล้วก็เสด็จลุยไปในน้ำลึกเพียงพระศอเพื่อส่งเสด็จพระพุทธรูปนั้นจากไป เมื่อสำเภาไปถึงกรุงปัญจาละแล้ว ราชทูตก็เข้าไปกราบทูลพระเจ้าปัญจาลราชให้ทรงทราบ พระองค์ก็เกิดปิติโสมนัสเสด็จไปรับเครื่องบรรณาการนั้น พร้อมด้วยอำมาตย์จตุรงคเสนาและประชาชน พระเจ้าปัญจาลราชเสด็จลงไปในน้ำลึกเพียงพระศอเพื่อต้อนรับพระพุทธรูป ด้วยแรงอธิษฐานของพระเจ้ามหารถราช พระพุทธรูปนั้นก็ได้แสดงปาฏิหาริย์เช่น ลอยขึ้นไปในนภาอากาศเป็นอัศจรรย์ พระเจ้าปัญจาลราชทอดพระเนตรดังนั้น จึงเกิดศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ทรงแสดงพระองค์เป็นพุทธมามกะ ผู้ถือพระรัตนตรัยเป็นสรณะต่อหน้าพระพุทธรูปนั้น พระเจ้าปัญจาลราชกลับกลายเป็นผู้มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง ทรงให้นำพระพุทธรูปไปประดิษฐานไว้ณพระราชมณเฑียร แล้วบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน และแสดงตนเป็นอุบาสกผู้นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ต่อมาพระองค์ได้ใช้ให้ช่างแกะสลักพระพุทธรูปด้วยแก่นจันทน์ เสร็จแล้วให้ไปประดิษฐานไว้ที่ศาลาบุนนาค ทรงรับสั่งอนุญาตให้ชาวพระนครพากันไปปิดทองพระพุทธรูปนั้น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้เสวยพระชาติเป็นคนเข็ญใจอยู่ในเมืองนั้น แม้จะเป็นผู้ยากจนอนาถาไร้ทรัพย์ แต่เมื่อฟังข่าวเชิญชวนให้ไปปิดทองพระพุทธรูปแก่นจันทน์นั้น ก็เกิดความศรัทธาอย่างแรงกล้า ปรารถนาจะได้นำทองไปปิดพระพุทธรูปนั้นด้วย จึงได้ลาบุตรและภรรยาเพื่อไปขายตัวเป็นทาส จะได้นำเงินมาซื้อทองไปปิดพระพุทธรูป ภรรยาเมื่อได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสลดใจ ภรรยาจึงยอมขายตนและลูกไปเป็นทาสเสียเอง ฝ่ายพระโพธิสัตว์เมื่อได้เงินจากการขายภรรยาและลูกไปเป็นทาสแล้ว จึงได้นำเงินไปซื้อทองปิดพระพุทธรูป เมื่อทองไม่พอแต่ยังมีศรัทธาแก่กล้า พระโพธิสัตว์จึงดำริว่าใครหนอจักมีวิชาการหรือมนตราที่จะเปลี่ยนเนื้อของเราเป็นทองได้ เราจะสู้ยอมสละเนื้อของตนเอง เพื่อจะได้นำทองไปปิดพระพุทธรูปให้ดูสวยงามตามที่ตั้งใจ ด้วยความศรัทธาจึงได้ไปป่าวประกาศถ้อยคำดังว่าอยู่ที่ทางสี่แพร่ง ครั้นนั้นร้อนถึงท้าวสักกะเทวราช จึงจำแลงแปลงกายเป็นพราหมณ์แก่ลงมาถามความเป็นไปกับพระโพธิสัตว์ แล้วก็รับคำว่าตัวเรานี้มีมนตราที่จะเปลี่ยนเนื้อคนเป็นทองคำได้ พระโพธิสัตว์ก็ดีใจนำมีดมาเฉือนเนื้อของตัวเองออกให้พราหมณ์แก่ผู้นั้นเปลี่ยนเป็นทองคำ พระโพธิสัตว์นั้นแม้จะเจ็บปวดปานใดก็ยังไม่ตายด้วยกำลังเทวานุภาพบันดาลรักษาไว้ พราหมณ์จำแลงนั้นก็นำเนื้อเสกแล่นแร่แปรธาตุเปลี่ยนเป็นทองปิดพระพุทธรูปจนเสร็จ ขณะนั้นเองพระโพธิสัตว์ถึงกับสลบไปด้วยความเจ็บปวด ส่วนท้าวสักกะเทวราชเห็นดังนั้น ก็บันดาลแก้ไขพระโพธิสัตว์ให้หายเป็นปกติมีเนื้อเต็มตัวด้วยเทวานุภาพ ฉับพลันนั้นผิวกายของพระโพธิสัตว์ก็สุกปลั่งดังทองคำธรรมชาติ ทั้งได้รับคำทำนายว่าจะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต พระนามว่าพระสมณโคดม ความนี้ล่วงรู้ไปถึงพระปัญจาลราช ทรงมีความเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง ได้ทรงสักการะพระโพธิสัตว์ด้วยทรัพย์สินและเงินทองมากมาย พระโพธิสัตว์ก็ได้นำเงินไปไถ่ตัวบุตรภรรยามาเสวยสมบัติสิ้นกาลนาน ครั้นวายปราณก็ได้ไปบังเกิดบนสุคติโลกสวรรค์ด้วยอานิสงส์แห่งการทำพระพุทธรูปด้วยประการฉะนี้แล ที่มาเรื่องนี้มาจากพุทธมงคลอานิสงส์ของพระชุมพล พลปัญโญ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ